สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับแอดมินน้อย
ค่ะ
คนเก่าคนเดิมกับพยาภาคนโกสุริโยบันทาอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้วันที่ 16 ธันวาคม พศ 2567 พี่น้องมื้อนี้เอาโชคเอาลาภมาฝากพี่ต่อน้องสำหรับ FC แฟนคลับที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn
ค่ะ
สั่นตัวแล้วพี่น้องตัวเลขคันเว้าเรียงตัวเลขเว้าไปผู้อื่นบ่ได้ต้องนี่เลยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อ๋อ ตัวเลขที่เกี่ยวกับน้องว่าสั่นเถาะแต่ว่าอันนี้ก็คือบอก
แมน
FC แฟนคลับก่อนเนาะไม่ได้บอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาไปจับว่ามือหนึ่งมือหนึ่งน้องเฮ็ดอีหยังแน่ว่าสั่นเถาะก็เลยรวบรวมมาให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งได้ติดตามกัน เพื่อผู้ใดสิได้โชคได้ลาภนำลูกนำเต้าว่าสั่นเถาะ
โดยเฉพาะล่าสุดเมื่อคืนสดๆร้อนๆน้องอุ๋งอิ๋งเขียนใส่ท้ายรถ
แนวใดอีก เขียนใส่ท้ายรถอีกแล้ว
แมนพี่น้อง
งวดก้อนนี่เต็มๆกับเขียนใส่ท้ายรถเด้ให้คำผานอีหยังก็6318ไหม เออข่อยยังจำบ่ลืมอยู่
6318อันนั้นไปออกทางฟังพุ่นตัวสป
ข้ามโค้งแม่นบ่
ข้ามโค้งพี่น้องอ่ะไม่รอช้าพี่น้องมาเบิ่งกันเลยสำหรับตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะที่น้องอุ๋งอิ๋งเขียนใส่ท้ายรถเก๋งคันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขที่ชัดๆเห็นจ๊ะๆเลยก็คือ42
โอ้พร้อมกับลายเซ็นอุ๋งอิงว่าสั่นเถาะ
แล้วก็มี89
89พร้อม
แม่นมี42กับ89ซึ่งน้องเขียนแยกกันชัดเจน
อืม อืม
เนาะพี่น้องเนาะอันที่อยู่ข้างบนก็คือ 42อยู่เขียนต่ำลงมาก็คือ 89อันนี้คือล่าสุด
อืม อืม บาท อันนี้คือล่าสุด บาทที่นี่จะหูบ่
แมน นี่อย่าง
บาทที่นี่ผลที่ตามมาต่อไปผู้ใดไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปหาลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงข่อยเสือเลยพยาผาน
ว่า
บ่มีผู้ใดล้างรถไปแท้แน่นอน
เอาไปจังหวะสั่น
สันล้างรถว่าสิมันสิบ่มีฝุ่นจังซี่แหมมันเขียนบ่ได้ต้องเอาแบบบ่ล้างนี่ล่ะไปว่าซั่นเถาะเพื่อได้โชคได้ลาภกลับขึ้นมานำ
เขียนบ่ได้ เอารถเข้าไปซะคันอีหลี
<laughs> เป็นปกติวิสัย
ยะสบายอัน
<laughs> คือว่าปกติก็ไม่ล้างอยู่แล้ว
ยะสบายซ้ำที่เขียน
<laughs> เป็นยังไง
น้องหญิงวาดรูปยังได้เลย
<laughs> วาดรูปยังไง
อ่ะแล้วหลายๆคนเห็นรูปนี้แล้วเนาะพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้ว
อืม
ถามกันเขามาหลาย
ค่ะ
ทะเบียนรถคันนั้นคือหยัง
อืม
ซึ่งก็โดนใจข่อยซะเหลือเกิน
แนวใดอีก
ป้ายทะเบียนรถคันนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปนี่ล่ะ
ค่ะ
น่าสิเป็นเจ้าของรถบ่หรือว่าจังใดก็บ่ฮู้เพิ่นบอกว่า1-9927
อืม9927
แม่นซึ่งก็ไปตรงใจพญผานซะเหลือเกินเพราะวางอันงวดนี้เนาะแนวข่อยมากเนาะ
อืม อืม
ก็คือ ข้างบนหรือว่าข้างบนนี่ละ ข่อยคิดว่าน่าสิมี 2 ซึ่งข่อยมองๆ ไว้ก็มี 24 แล้วก็ 27 นี่ล่ะ 21 นี่ล่ะ
หลายไปแล้วเด้บัดนี้
เอา บัดที่นี่อีกอันหนึ่งที่ว่ากันว่าพลาดบ่ได้ นั่นก็คือแบงค์ที่จับให้พ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ ซึ่งว่ากันว่าแบงค์นี่ล่ะ
อันที่ว่าเปิดอันยากคักยากแน่นั่น แม่นบ่
ซึ่งแบงค์นี่พี่น้อง จับมาแบงค์ 100 สองใบก่อนหน้านี้ ว่ากันว่าสามตัวตรงๆ มาจ๋าๆ เลย หลายๆ คนนี่โชคหมาน โดยเฉพาะงวดเมื่อกี้นี่ 843 จำกันได้บ่ นั่นล่ะ บัดที่นี่เนาะพี่น้อง แบงค์ 500 พ่อกานต์ชัยมีหยังแน่ เลขก็คือ 776 เด้อพี่น้องเด้อ 2192
โอ้
776 2192 นี่คือเลขแบงค์ 500 ที่น้องอุ๋งอิ๋งหลับตาจับให้ยายไล่ พ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ ซึ่งตอนแรกเพิ่นว่าสิบ่เปิดง่าย ว่าสิเปิดวันที่ 15 แต่ว่าจังใดอยู่บ่ยาบุ หลุดออกมาหลายวันแล้ว เฮาก็ได้บอกพี่บอกน้องไปเทื่อนึงแล้วล่ะ นี่ล่ะ เอา ก็ไปตรงใจเขาอีกละฮะนี่น้อย
ตรงอีกแล้ว
แม่น เพราะว่าข้างล่างข่อยคิดว่าสิมี 6 แล้วก็สามตัวที่มักออก บ่แม่นเลขท้ายเด้บัดทีนี้ เป็นเลขข้างบน เลขข้างบน งวดที่แล้ว 843 อีหยังต่อลงมานี่ล่ะ หลายๆ คนก็ส่งมา เลขข้างบนนี่ได้ 776 ซั่นเด้ ข่อยเลยว่าข่อยมัก 76 ซั่นเด้ เอา นี่คือสองตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ที่ผ่านมา แต่ว่าก่อนหน้านี้ไอ้ที่เขียนใส่รถ
ค่ะ
ถ้าพี่น้องจำกันได้ 249 แต่ว่าอันนี้หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ยังมีเด้ เพื่อไว้ถ้าผู้ใด สิว่าจังใดล่ะ อันห้างเทียมมันมา นั่นก็คือมีเอฟซีแฟนคลับแต่งตัวเป็นผีแม่นาค ว่าซั่นว่าเอาถือไหอุ้มไหไป
มาให้น้องจับให้ว่าซั่นเถาะ
มาให้น้องล้วงว่าซั่น
ล้วงไหว่าซั่นเถาะ
ล้วงออกมาเป็นแบงค์ 20 พี่น้อง ตัวเลขก็คือ 972 เห็นบ่ครับ ข่อยมักก็ยังว่า เอ้า ตรงกันกับอันเลขทะเบียนรถเด้เนาะ
ทะเบียนรถคัน
99 ไอ้ 27 นั่น อันนี้ 972 พี่น้อง 4437 เอา เป็นจังใด เอฟซีแฟนคลับ โชคหมานเด้ ปกติแล้วทุกงวดเขาสิได้ยินข่าวว่า อุ๋งอิ๋งให้โชค อุ๋งอิ๋งให้โชค หลายๆ คนก็สิว่าหลายโต แต่ว่าที่จริงแล้วก็สิว่าจังใดล่ะ น้องย่างกายไปไสเนาะ ถ้ามีตัวเลขคนก็ซูมนั่นแหม มันก็เลยกลายเป็นหลาย ทั้งที่น้องบ่ได้ไปบอกเด้
อ้าว เป็นจังใดพ่อใหญ่คำผาน เมิดไปของเจ้า
เบิดแล้วเด้
แต่ว่าพลาดบ่ได้มื้อเช้านี่เนาะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นไปที่จังหวัดขอนแก่น พ่อใหญ่คำผาน บาดที่นี่เพิ่นไปถ่ายรูปผู้ใด คือตาดีจับได้ถืกทันท่วงทีเวลาพร้อมแท้พ่อใหญ่คำผาน
แม่นหยังล่ะ
น้องถ่ายรูปน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ว่าบัดที่นี้มันติดบ้านเลขที่บ่ ติดบ้านเลขที่มาด้วยเป็นเลขที่ 898/6 พ่อใหญ่ผาน 898/6 กะคำพอดีโพด เอา
เดี๋ยวสิเอาทะเบียนรถมาอีกเด้อ <laughs> อันนั้นมันอันรถอันเอาผาดของอันบอสอันโจได้นั่น เอากับเลขน้องพัชระ
น้องเพชร หรือว่าน้องพัชระ
ก็มีเลขห้องพี่น้อง 501
ค่ะ
เกิดวันที่ 9 เนาะ
ค่ะ
คลอดเวลา 10 นาฬิกาจุด 15 นาที น้ำหนัก 3.2 กิโลกรัม อันนี้ทางบอสโจเพิ่นว่า เพิ่นว่า อันนี้ล่ะ เพิ่นออกมาโพสต์ ไผสิโชคสิหมานแน่บุ แต่ว่าที่แน่ๆ ข้อยคิดว่าลาวซื้อแท้ว่าเถาะบอสโจ อ่ะ
จังซั่นก็ถือว่าดวงไผดวงมัน วาสนาไผวาสนามันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเงินเทวดา พ่อใหญ่คำผาน บ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่ามันสิออกหรือบ่ออก สิถืกหรือบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตั้งเฮาเว้านำกันอยู่นี่ พ่อใหญ่ผานอาจสิถืก ข้อยอาจสิบ่ถืกก็ได้ ฟังโตเดียวกัน แต่ว่าอาจสิแปลความหมายไปคนละอย่างก็ได้
เจ้าคือสิบ่ถืกดอกน้อย
เป็นหยัง เป็นหยัง
เจ้าบ่ถืก <laughs> เออ เอา ทางบอสโจว่าจังใดแน่ เอา เออ พู้น เพิ่นตั้งความหวังไว้ น้องยูทูบ เพิ่นว่า นำโชคเด้อลูก ตามนี้เนาะ เออ นั่นก็คือตัวเลขที่ผมไล่มาล่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเลขห้อง วันเกิด เวลาคลอด น้ำหนักตัวของน้องเนาะ เอา เอฟซีแฟนคลับก็ว่ากันไป แต่ว่าบัดทีนี้ข้อยเข้าไปเห็นคลิปแวบๆ อยู่เด้
คลิปหยังอีกล่ะ
ทางแม่น้อย
ว่า
แม่น้อยฝัน
ฝันว่าจังไดอีก
ข้อยบ่ได้เบิ่ง
โอ้
ข้อยบัดนั้นข้อยจังสิไปหลอยเบิ่ง ข้อยจังสิไปหาเกี่ยว ข้อยได้ไปเพิ่มเติม
โอ้
เพราะว่าแม่น้อยนี่ก็บ่แน่เด้ เออ ถือว่าเป็นคนที่
ของแท้คือกันเด้
ของแท้เด้ เจ้าแม่เด้ เอา ก็นั่นล่ะพี่น้อง ก็คือตัวเลขที่เฮานำมาฝากต้อนพี่น้อง ก็คือล่าสุดแล้วล่ะ นี่คืออัปเดตมาหลายๆ มื้อเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเลขที่น้องเขียนใส่รถเมื่อคืนนี้ก็คือ 42
ค่ะ
แล้วก็ 89 เออ แล้วก็ยังมีเลขแบงค์ 500 พ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์พี่น้อง เออ อีหยังก็ 776 776 อันโตขึ้นหน้า นั่นล่ะ เอา แล้วก็หลายสิ่งหลายอัน แล้วแต่เอฟซีแฟนคลับสิตัดสินใจเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอฟซีแฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาอีกแล้ว ลงคลิปไปว่าหั่น
ว่าจังไดล่ะ
เลขน้องขี่มอไซค์เด็กเล่น 4045 เด้อ
โอ้ ข้อยว่าสิว่าให้อยู่หน่อย ข้อยเลยบ่บอก
แม่นบ่
เออ น้องขี่หยอกกันกับน้องอลิส น้องอลิส 4045 เป็นรถสกูตเตอร์ เอ้ย รถคล้ายๆ กับ เวสป้าเป็นรถอันนี้ไหมแบตเตอรี่ไหม
อืม
เออเออเออนี่ก็โอ้ตาดีใน FC นี่เนาะ
4045
เออ4045ว่ากันไปจำบ่ได้จะเข้ามาเบิ่งในรูปเอาเด้อพี่น้องเด้อเออเอาสำหรับคลิปนี้จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้มันสิอันก่อนเออแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสุขๆกันมาร่ำๆรวยๆกันสุขสุขคนแล้วเข้าไปเบิ่งหมอลำนำกันวันที่ 31 เนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ